ดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็สิพามาเลาะเบิ่งน้ำจ้าพี่น้องค่ะ เลาะเบิ่งเบิดซุหม้องซุบ่อนค่ะ เลาะเบิ่งว่ามันสิมีแววที่จะเข้าไปที่พักเราบ่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนั้นก็จะเป็นสะพานข้ามไปโรงแรมภูหลวงค่ะ เอ้ยไม่ใช่โรงแรมเลยพาเลทค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะค่ะ ใกล้แล้วค่ะอีกน้อยเดียวพี่น้องค่ะ อีกน้อยเดียว ก็สิจุใต้ท้องสะพานล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นสะพานแขวนค่ะ เป็นสะพานแขวนข้ามแม่น้ำเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันวัดระดับน้ำเพิ่นสิอยู่นี้ แต่ว่าก็เห็นบ่ชัดดอกค่ะพี่น้องค่ะ ซูมให้เบิ่งซื่อๆ เลาะเบิ่งน้ำค่ะ เลาะเบิ่งน้ำ เลาะเบิ่งว่ามันสิมีแววที่สิเข้าบ้านเจ้าของบ่หั้นนะค่ะพี่น้องค่ะ ไปเลาะเบิ่งต่อค่ะ เลาะเบิ่งไปเรื่อยๆค่ะ เลาะเบิ่งน้ำค่ะ ไปเบิ่งตรงสะพานเพิ่นบ่ทันเพิ่นเพิ่นบ่ให้ขึ้นแล้วค่ะ งดให้บ่ให้ขึ้นแล้วค่ะสะพานบ่ให้ขึ้นแล้วค่ะ เลาะเบิ่งก่อนนะคะไป เดินมาดูตรงนี้ตรงใกล้ๆ ตรงที่เราซูมนะคะ ตรงที่เราซูมเมื่อกี้ค่ะพี่น้อง เข้ามาเบิ่งใกล้ๆแต่ว่าบ่ย่างเข้าไปหรอกค่ะ <laughs> ย้าน <laughs> ย้าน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 คือกันค่ะ ระดับน้ำก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ก็ยังถือว่าโอเคปลอดภัยอยู่จ้ะพี่น้อง แต่น้ำไหลแรงแรงค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกทางหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ตรงทางนี้ก็สิเป็นอ่า เขาเรียกว่าถนนคนเดินค่ะ มันเป็นตลาดนัดทุกๆวันเสาร์ค่ะ ทุกๆวันเสาร์ตลาดหน้าเทศบาลเมืองเลยค่ะ จะมีอยู่ตรงนี้ค่ะ ของขายก็หลายค่ะ แต่ว่ายังบ่ย่างเข้าไปหรอกค่ะ โฟกัสที่น้ำ อันนี้ อันนี้คือแหล่ง ที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวจังหวัดเลยนะคะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งเรื่อยๆค่ะพี่น้อง สิพาย่างไปเบิ่งน้ำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง ซูมให้ซูมเบิ่งน้ำเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งน้ำเลยค่ะ ไหลแรงบ่คะ พี่ ไหลแรงเติบค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นโรงแรมเลยพาเลท น้ำก็สิไหลแรงเติบค่ะพี่น้องค่ะ ก็ยังอยู่ในระดับที่ยังปลอดภัยอยู่ค่ะ แต่มันก็ยังอยู่ในระดับที่ปลอดภัยอยู่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ คันน้ำมายามใดเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ย่างเลาะเบิ่งน้ำค่ะ เลาะเบิ่งหม้องนั้นหม้องนี้มันเป็นตาเข้าบ้านเข้าช่องเราบ่ เราก็เก็บของเก็บของไว้ค่ะ เก็บไว้เบิดเลยค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งที่น้ำมัน ที่น้ำจากสายอื่นอื่นที่เขาปล่อยลงจาก อ่า ลง ลงมาใส่แม่น้ำเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นั่นค่ะ เห็นบ่ค่ะ ตรงที่น้ำแดงแดงน่ะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งค่ะ น้ำที่มันไหลทะลักเข้า อ่า ในพวกตัวเมืองนะคะ ในพวกตึกนะคะ พี่ พวก พวกไอ้ใจกลางเมืองของไอ้จังหวัดเลยนะคะ ที่เพิ่นปล่อยลงมา เพิ่นก็สิปล่อยลงมาทางนี้ค่ะ เดี๋ยวเอสิซูมให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เอสิซูมให้เบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง มันก็สิไหล ไหลลงมาน้ำเลยค่ะ น้ำทุกสายมันสิไหลลงมาใส่น้ำเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะค่ะ ไหลแรงเป็นตาย้านอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ แต่ระดับน้ำก็อยู่ อยู่ถือว่ายังถือว่ายังปลอดภัยอยู่ค่ะพี่น้อง แต่เราก็เตรียมความพร้อมไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆค่ะ ยามมื้อแลง ตึกตรงนั้นจะเป็น อ่า อ่า โรงแรมเลยพาเลซค่ะ ท่วมแล้วค่ะ น้ำไหลทะลักเข้าไปสนา ไอ้ สนามแล้วค่ะ ยัง ยัง ยังแต่ยังบ่ทันได้ท่วม สงสัยมันสิท่วม อ่า ห้องใต้ดินเขาแล้วล่ะค่ะพี่น้อง สงสัยมันสิท่วมห้องใต้ดินแล้วค่ะ เอาล่ะค่ะพี่น้อง ก็เอาบรรยากาศมาฝากส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ มื้ออื่นเราสิมาอัปเดตสถานการณ์น้ำใหม่เด้อจ้า